Google ทุ่มงบ เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ สร้าง Data Center กลางอเมริกา รัฐไอโอวากำลังกลายเป็นหนึ่งในศูนย์กลางคลาวด์ของอเมริกา เพราะ Google ต้องการสร้างศูนย์ข้อมูลใหม่ในเมืองซีเดอร์แรปิดและขยายศูนย์ข้อมูลเดิมที่คาลซิลบลัฟซึ่งเปิดมาตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด เบื้องหลังการลงทุนครั้งนี้คือการแข่งขันกันสร้างสมองของ เอ ไอ ซึ่ง Microsoft เองก็เตรียมทุ่ม แปดหมื่น ล้านในปีหน้า Google เองก็ลงหนักหลายพันล้านในปีนี้ เพราะตอนนี้ความต้องการใช้พลังประมวลผลสูงทะลุเพดาน นอกจากนี้ Google ยังลงเงินในการพัฒนาคนในพื้นที่อีกด้วย จะมีการฝึกช่างไฟเพิ่มถึง เจ็ดร้อย คนภายในปี สองพันสามสิบ และสอนทักษะดิจิทัลให้กับชาวรัฐไอโอวากว่าแสนคน การทำงานของ เอ ไอ ที่เราถามแล้วตอบได้ทันที หรือการประมวลผลที่รวดเร็ว เบื้องหลังคือระบบบิ๊กเบิ้มที่ซ่อนอยู่ใน Data Center นี่แหละ ในตอนนี้ประเทศไทยก็มีข่าวการเข้ามาลงทุนในด้านของ Data Center เช่นกัน เรามารอดูกันว่าการลงทุนนี้จะให้ประโยชน์แก่เราได้จริงมากน้อยแค่ไหน แล้วคุณล่ะคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะ